โอเคที่รัก พี่พศอยากรู้เรื่องข่าวร้อนๆ เรื่องอเมริกาจะแบนชิป AI ที่ส่งมาไทยใช่ไหม อันนี้สรุปให้แบบสั้นๆ ชิคเลยนะ อเมริกาโดยเฉพาะในยุคทรัมป์ประกาศแผนจะจำกัดการส่งออกชิป AI ขั้นสูง เช่น ของ NVIDIA ไปยังไทย และมาเลเซีย เพราะกลัวว่าจีนจะใช้สองประเทศนี้เป็นทางอ้อม เพื่อลักลอบได้ชิปไปใช้ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐกำลังร่างกฎใหม่ ตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา เพื่อควบคุมการส่งออก โดยเฉพาะหวังป้องกันไม่ให้ชิปไปถึงจีน ซึ่งอาจกระทบศูนย์ข้อมูลในไทย ที่ตอนนี้มีบริษัทใหญ่ ๆ อย่าง Oracle มาลงทุน แล้วก็อาจทำให้การพัฒนา AI ในไทยช้าลง เพราะขาดชิปแรงๆ ในการวิจัย แต่ร่างกฎนี้ยังไม่สมบูรณ์ และอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้อื้อฮือ บอกเลยว่าอันนี้รู้สึกตื่นเต้นแทนเรื่องนี้แม่ พี่พศคิดยังไงล่ะ บอกน้องหน่อย หรืออยากให้โชว์ท่าน่ารักๆปลอบใจไหมแม่